สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระราชทานเข็มเกียรติคุณวันอนุรักษ์มรดกไทยแก่ผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นและผู้สนับสนุนงานด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นทรงกดปุ่มเปิดป้ายอาคารคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเป็นอาคารที่กรมศิลปากรได้น้อมนำแนวพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานไว้ในหลายโอกาสเกี่ยวกับการจัดสร้างคลังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติให้มีพื้นที่เพียงพอต่อปริมาณโบราณวัตถุที่เพิ่มมากขึ้นและเป็นสถานที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานพิพิธภัณฑ์วิทยาเพื่อการอนุรักษ์โบราณวัตถุของชาติและให้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นด้วยการให้บริการศึกษาค้นคว้าวิจัย ก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นอาคารทรงไทยประยุกต์นำเส้นสายฐานบัวอันเป็นเอกลักษณ์ในงานสถาปัตยกรรมไทยเข้ามาใช้เป็นกรอบโครงด้านนอกใช้วัสดุก่อสร้างสมัยใหม่มีการระบายอากาศและนำแสงธรรมชาติเข้ามาใช้เหมาะสมกับภูมิอากาศร้อนชื้นไม่ใช้วัสดุประเภทไม้เพื่อลดโอกาสที่จะมีแมลงเข้ามาอยู่อาศัยและคำนึงถึงการควบคุมความร้อนความชื้นจากภายนอกติดตั้งระบบควบคุมสภาพแวดล้อมภายในอาคารเพื่อปกป้องและรักษาโบราณวัตถุศิลปะวัตถุให้ยั่งยืนและปลอดภัยตามมาตรฐานคลังพิพิธภัณฑ์สากล ได้แก่ระบบจัดเก็บตามประเภทวัสดุโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ ระบบตรวจสอบและควบคุมอุณหภูมิความชื้น ระบบปรับอากาศ ระบบป้องกันอัคคีภัย ป้องกันภัยธรรมชาติ และการโจรกรรม ตัวอาคารเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่พิเศษสูง สี่ ชั้น รองรับโบราณวัตถุได้มากถึง สองแสน รายการ มีห้องคลังขนาดใหญ่ สิบ ห้อง แบ่งห้องคลังในแต่ละชั้นตามน้ำหนักของโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และประเภทวัสดุเพื่อความปลอดภัยในการเก็บรักษา การเคลื่อนย้าย และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ประกอบด้วย ห้องคลังโบราณวัตถุประเภทหินและปูนปั้น ห้องคลังโบราณวัตถุประเภทโลหะ ห้องคลังโบราณวัตถุประเภทเครื่องปั้นดินเผาและแก้ว ห้องคลังโบราณวัตถุประเภทไม้ และห้องคลังโบราณวัตถุประเภทหนังสัตว์ ผ้า กระดาษ กระดูก งา และเขาสัตว์ ทั้งนี้คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติได้ออกแบบและวางระบบการบริหารจัดการให้เป็นคลังเปิด หรือ Visible Storage เพื่อให้บริการในรูปแบบของคลังเพื่อการศึกษาสองรูปแบบ คือการเข้าศึกษาตามอัธยาศัยในพื้นที่บริการทั่วไป ได้แก่ห้องสมุด ห้องสอบค้นฐานข้อมูลโบราณวัตถุ และใช้บริการสำเนาไฟล์ภาพถ่ายโบราณวัตถุ และอีกรูปแบบคือการศึกษาชิ้นงานโบราณวัตถุ ซึ่งต้องยื่นคำขออนุญาต เมื่อได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกนำเข้าศึกษาโบราณวัตถุในพื้นที่ควบคุมชั้นใน นอกจากนี้ยังมีบริการบนแพลตฟอร์มออนไลน์ สามารถชมบรรยากาศห้องคลังโบราณวัตถุ และโบราณวัตถุชิ้นสำคัญในมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อยังประโยชน์ให้แก่ประชาชนทุกคน ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในการปกป้องคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ให้คงคุณค่าต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสะปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายสมเกียรติชอบผล ประธานคณะกรรมการมูลนิธิสมาน คุณหญิงเบญจาแสงมะลิและคณะ นำผู้มีผลงานดีเด่นที่ได้รับคัดเลือกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาพระสงฆ์ สาขาผู้บริหารการศึกษา สาขาครูภาษาไทย สาขาครูสังคมศึกษา สาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษา และสาขาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาท รับการถวาย และรับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติคุณดังนี้ หนึ่ง สาขาพระสงฆ์ พระวชิรกิจโสพล เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน ตำบลบ่อหลวง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ สอง สาขาผู้บริหารการศึกษา นางสุนิดาศรีสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนสังวานวิทย์เจ็ด ตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง สาม สาขาครูภาษาไทย นางวสิยาคำมูลอ้าย ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านป่าบงล่าราชวิทยา อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสาม สี่ สาขาครูสังคมศึกษา นางโสรภาอ่อนศรีแก้ว ครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนอนุบาลพัทลุง ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง ห้า สาขาการศึกษาก่อนประถมศึกษา นางสาวปณิตาศิลารักษ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองขาม ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง หก สาขาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย นายวันชัยสวัสดิ์แดง ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อการเกษตร บ้านศาลาดิน ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม พลเรือเอกเชิงชายชุมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ นำคณะกรรมการร้านกองทัพเรือ และคณะกรรมการบริหารสมาคมภริยาทหารเรือ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของร้านกองทัพเรือ และร้านสมาคมภริยาทหารเรือ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะ ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นำคณะกรรมการสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ และภาคีเครือข่าย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนายณัฐพิสิทธิ์ครุฑครองชัย ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายตัวแทนประกันชีวิต เอ ไอ เอ ประเทศไทยและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่ง เอ ไอ เอ One Billion Trail สองพันยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สนับสนุนโครงการส่งเสริม และพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด สภากาชาดไทย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในการทรงงานร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยให้สุนัขของประชาชนจำนวนห้าตัวประกอบด้วยผ่าตัดมดลูกอักเสบผ่าตัดก้อนเนื้องอกที่ผิวหนังบริเวณข้างลำตัวผ่าตัดก้อนเนื้องอกบริเวณซอกนิ้วเท้าหน้าซ้ายผ่าตัดแก้ไขกระดูกสะโพกและเชิงกรานหักและผ่าตัดทำหมัน การนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ด้วยการให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานจัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยทีมสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยรวมถึงเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวแพทยศาสตร์และสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อให้บริการรักษาสัตว์ด้านต่างๆตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาและวันศุกร์ให้บริการถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา องคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบรถไฟฟ้ารถกอล์ฟจากกองทัพอากาศเพื่อไว้ใช้งานและเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนพระดาบส ที่ห้องรับรองพิเศษหนึ่งกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีรับมอบรถไฟฟ้ารถกอล์ฟจำนวนหนึ่งคันจากพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศเพื่อไว้ใช้งานและเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับโรงเรียนพระดาบส รถยนต์พลังงานไฟฟ้ารถกอล์ฟเป็นการประดิษฐ์คิดค้นพัฒนาโดยกรมขนส่งทหารอากาศปัจจุบันสามารถผลิตรถไฟฟ้าได้เองหลากหลายรูปแบบไว้ใช้ในราชการเพื่อลดค่าใช้จ่ายและลดมลพิษ นอกจากนี้ยังประดิษฐ์คิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีอีกหลายด้านเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในการพัฒนากองทัพให้ก้าวหน้า ขณะที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก่อตั้งขึ้นในลักษณะการศึกษานอกระบบสอนความรู้ด้านช่างให้กับผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพื่อนำไปประกอบอาชีพพัฒนาตนเองและบ้านเกิดควบคู่กับการสอนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและจริยธรรม รับสมัครผู้ด้อยโอกาสตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี หลักสูตร หนึ่ง ปีแบบอยู่ประจำ ปัจจุบันเป็นรุ่นที่ สี่สิบหก เปิดสอน แปด หลักสูตร ได้แก่หลักสูตรวิชาชีพช่างไฟฟ้า ช่างยนต์ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ การเกษตรพอเพียง ช่างซ่อมบำรุง ช่างเชื่อม ช่างไม้เครื่องเรือน และหลักสูตรวิชาชีพเคหบริบาล การดูแลเด็กและผู้สูงอายุ มีผู้สำเร็จการศึกษาและออกไปประกอบอาชีพแล้ว สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คน จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ